สวัสดีครับ ผมก้อนนะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่นแรงกันนะครับผม โอเค มา ผมเล่นนักสืบนะครับ คุณบูมก็เล่นเจอรี่โจรสลัดน้องกันก็พี่ใหญ่แล้วก็ไอเดด ก็ฮัฟเฟียทวิน สโลยเล่นฮาร่าก็ได้อยู่ บอกเลยนะว่าคลิปนี้ไม่ได้แกงสลวย ถ้าอยากจะดูคลิปแกงสลวยก็ดูช่องน้องกันได้ครับ โอเค มา ตามเดิมนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็
Welcome to Tom and Jerry Chase.
คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเค
The cat is on site.
แม่อยู่ข้างบน ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ เดินน้ำยาลงหน น้องกันเอาไปเลย น้องกันเอาไปเลย โอเค โอเคครับว่าชีสก็โวยแมวอยู่นิดนึง โอ้ เดินน้ำยาพระเจ้า โอเค บอกเลยครับว่าช่องผมจะทำแก่เกม นี้นะครับบอกเลย
Move up and grab the cheese.
ว้าบโอ้ด้วยน้ำยาลงหุ่น โอ้ ไม่มีกับดักหนูด้วย แรมแรม โอ้ เปิดกล่องด้วยชีส ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
A mouse has been caught.
โอเค
A mouse has been tied to
เราโดดันครับ ต้องดันครับ ต้องดัน เราเป็นตัวดันครับ เราต้องดันครับ ไม่เหมือนไอเด็ดไม่ได้ บอกเลย โอ้สลวยมาหาเราแล้ว กลับจับน้องกันมา
Has been rescued.
ว้า ถือเด็กกันมาก่อนถือเด็กกันมาก่อนเอา เอาสโลยไปไหนอะ เอาสโลยบิงเหรอ เดี๋ยวจะบินเหมือนเมื่อก่อนกับเราไม่ได้นะ โอเค เคลียร์ไปก่อนครับเคลียร์ไปก่อน แมวก็ได้ นี่ก็ได้เล่นกันบากขึ้นครับ
A mouse has been caught.
โอเค เอือ ใจแก้ว เดี๋ยววิญญาณแต่เพื่อนเลยดีกว่า เอ๊ะ หวัดดีเอาระเบิดไปกิน เฮ้ย ไม่เอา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  ไปดันข้างล่างดีกว่าครับ บอกเลยนะว่าเราจะเล่นเหมือนไอเดนไม่ได้
A mouse has been caught.
โอเค
A mouse has been tied to a locket.
มา ก็
A mouse has been rescued.
เอาชีสลงมาข้างล่างดีกว่าครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมพูดอะไรนะ อ๋อผมเอาเช็คการ์ด เลื่อนเลข ไม่เกรงกลัวแล้วก็กลับบ้านมาครับ โอเค เอาชีสลานหน้าบ้านมาเล่นเลยดีกว่าครับ
A wedge of cheese has been pushed through.
วาร์ป โอเค ดันไปฮะดันไป ตกนั่นแหละ
There's a crack in the wall.
โอเคกลับบ้านมาทำงานแล้วนะครับมือ ฟังเพีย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 ง
A mouse has been caught.
ช่วยพี่บูม ก่อนช่วยพี่บูมก่อน
Mouse has been tied to a locket.
เอา
A mouse has been rescued.
แล้วเบอร์ฟันครูใดยังไม่เสร็จ <laughs> ระเบิด ฟัน
A mouse has been caught.
โอเค นั้นผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับผม บ๊ายบายจ้า